กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยได้ปรากฏหลักฐานสมัยรัชกาลที่ 7 ว่าถนนสุรวงศ์ได้มีการเรียกชื่อเป็นถนนสุริวงศ์ นะฮะโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ากรมพระยานริศลานุวัติวงศ์ได้ทรงทักท้วงในที่ประชุมเสนาบดีเมื่อวันที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2473 ขณะที่ประชุมกำลังพิจารณาร่างพระราชกฤษฎีกา ตัดถนนต่อจากถนนสุริวงศ์ไปจรดริมแม่น้ำเจ้าพระยาว่าสุริวงศ์ไม่เป็นภาษาและมีพระราชดำริว่าควรเป็นสุรวงศ์เพราะเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์เป็นผู้ตัดถนนสายนี้ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงมีพระราชกระแสว่าถ้าจะเป็นสุริวงศ์ก็ต้องสะกดเป็นสุริยวงศ์จึงจะถูกต้องตามภาษาหรือมิฉะนั้นก็ต้องแก้ไขเป็นสุรวงศ์ ในที่สุด ในที่ประชุมเสนาบดีก็ได้แก้ไขชื่อถนนสุริวงศ์เป็นถนนสุรวงศ์ แต่ในวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2473 ครับพระบาท ขออภัยสมเด็จ พระเจ้า บรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ กรมพระนครสวรรค์วรพินิต ขณะ ดำรงพระอิสริยยศสมเด็จเจ้าฟ้าสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ ตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยได้ทรงมีหนังสือแจ้งต่อ มหาเสวกเอก เจ้าพระยาม หิธรนะฮะราชเลขาว่าหลังจากการประชุมเสนาบดีสภาแล้วเนี่ยทรงระลึกได้ว่าพระเจ้า ขออภัยเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ตัดถนนสุรวงศ์ขณะยังมีบรรดาศักดิ์เป็นพญา ศรีหาราชเดโชชัยโดยตัดถนนสายนี้พร้อมกับถนนเดโช และทรงสันนิษฐานว่า ควรเป็นชื่อถนนสุริวงศ์เพราะเมื่อยังไม่มีนามสกุลนั้นนะฮะ
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ